อ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง อีกรอบหนึ่ง แม่ที่สอง มาแล้ว แม่ที่สองมา มื้อนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วมื้อนี้ เฝ้าหมูเบิดมื้อ เอา ดิ้นดองๆ แล้ว นี่น้ำมันออกแล้ว โอเค โอเค ออกอีกแล้ว ฟึบ มาอีกแล้วหนึ่งแต้ม เป็นตัวที่ 8 มุกบ่ บ่มุกเว้ย ลูกบ่งามเว้ยแม่นี่ แต่ว่าแม่มันก็ยาวดี แม่ก็ให้ลูกบ่งามเว้ยแม่ โอ้ อ่ะ เสร็จ คือพับว่าแต่มาก็อนุบาลเลย สาวเช็ดออก แต่ว่าลูกบ่งามเว้ยแม่นี่ บ่หลอดแฮง เออ แต่มันบ่มุก เอาลองขุนเบิ่งชุดนี่ ขุนแล้วลูกขึ้นบ่งาม แม่ก็โละตั๊ว เอาแม่ใหม่ อนุบาลก่อน โอ้ย โอ้ย แม่เพิ่น โอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนพวง โอ้ย คักแฮงแม่น เป็นพวงเนาะ เออ ตัวนี้คือคักแท้ ข้อยปาดจั่งซี้แล้วข้อยตกใจเลือดยังวะ เอา ทั้งเบิด ตอนนี้มาละ 8 แต้ม ยังภาพที่เห็น 8 แต้มทั้งเบิด ทั้งเบิด 8 แต้ม บ่ว่าตอนนี้ มันยังอีกอยู่ เนี่ย ยังอยู่ในท้องอีก ตอนนี้ออกมาละ 8 แต้ม เอา ในท้องก็ยังอยู่ แต่ว่าลูกเพิ่นสิบ่มุกแน่นี่ คือจั่งซี้ หลอดๆ น้อยๆ บ่จักสิว่าจั่งใด นี่ หลอดแฮง ลูกเพิ่นบ่งามคือชุดแรก ชุดแรก บู๊ย นี่ตัวนี้ที่บ่เป็นตา <laughs> บ่ ตัวนี้บ่เป็นตารอดเลยล่ะ มีความรู้สึกนะ โอ้ น้องบ่เป็นตารอดเลย เผลอๆ บ่พ้นคืนนี้ด้วยซ้ำมั้ง เออ หามันแข็งมันก็อันนี้ละมั้ง เอ้า รอลุ้นเบิ่ง โอ้ หลอดแฮงเว้ย อาหารก็ให้เท่ากัน กินเท่ากัน แต่มันบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะ หลอดแฮง ออกใหม่ๆ เด้นี่ โอ้ย ยั่วเยียะอยู่เลยกันเด้อ 8 แต้มแล้ว ชุดนี้ ตัวนี้ รอลุ้นอีก ถ้าจะถึง 10 อยู่บ่จัก ท้องยังอันนี้อยู่เนี่ยมึง เผลอๆ เออ ถ้าจะถึง 10 อีกแล้ว แม่นั่น ที่แรกบอกว่า 11 ปิดกล้องไปแล้ว ปิดคลิปไปแล้ว 12 แต้มเสย เออ แก้ใหม่ได้แม่นะ 12 แต้ม ที่แรกนึกว่า 11 เนี่ยมัน ไอ้น้องมันออกมาแล้วเนาะ ก็นึกว่าเบิดล่ะ ยังมีน้องตกมาอีก หลายกว่าเก่าอีก น้องตัวที่ตกมารอบสองมัน นี่แม่นี่ อู้ย ลูก 12 ตัวนี้ 12 แต้มเด้อแม่นี่เด้อ ทีแรก 12 ตัว ทีแรกว่า 11 บ่แม่น มันตกรอบสุดท้ายอีก มีรอบตกหล่นอีก นี่ อ้าว เป็นพวงเลย โอ้ งามคัก เป็นพวง กินนมคัก โอ้ เป็นพวงเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอา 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 โอ้ โอ้ย แม่นี่ลูกงามแฮง ขุนนี่เป็นตาขึ้นดีแฮง เพราะลูกมันมุกดีคู่โตนะ แต่ว่าอีแม่นี่ติลูกก็หลอดๆ บ่ค่อยสมบูรณ์แบบปานใด เอา มารอลุ้นครับ ว่าสิได้จักแต้มแม่น่ะ แต่ว่าแม่นี่ 12 แต้มผ่านไปแล้วล่ะ เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เอา เอา น้ำแตกแล้ว น้ำเดินอีกแล้ว น้ำเดิน น้ำคร่ำ น้ำคร่ำ ลุกแล้วเว้ย ลุกแล้ว พร้อมสิออกซ่อนเลย ลุก เอา ขั้นตอนนี้ก็หวาดเสียวเนี่ย เอา โอ้ย ขั้นตอนนี้ก็สิหวาดเสียวแหน่เล็กน้อย เพราะว่าเพิ่นต้องตัดสะดือนะ ปึ๊ด นี่ตัดเรียบร้อยแล้ว เอา เลือด เอา ก็อย่าลืมยาเหลือง ใส่ยาเหลืองเด้อ แล้วก็ตัดหาง นี่ ใส่หาง เอา ขั้นตอนต่อมาคือตัดแข้ว เพราะว่าแข้วมันจะมีอยู่สองซีก ตัดหาง ตัดไอ้สะดือเรียบร้อย ตัดแข้วออก สำคัญเลย มีแค่สองแข้วเท่านั้นละ ออกแล้วก็แล้วไป เนี่ย ผู้จะเลี้ยงก็ต้องอนุบาลแบบนี้ให้เป็น เรียบร้อย แต้มที่ 9 เลขสวยมาแล้ว เลข 9 บ่เบิด ยังเหลืออีก เอา พุ้นนะ ตัวผู้อีกบ่ เอา แจ๋ว น้ำยังไงเร็ว เออ โอ้ พุ้นนะ อุ้ย โอเค โอเค ยัวเยียะเลยบาดนี้ 9 แล้วครับ ปึ๊บครับ มาอีกแต้ม มุกบ่บาดนี้ อุ้ย เออ ตัวละลา อุ้ย อุ้ย แบบมุกเลยวะ อุ้ย โอ้โห อย่างมุกเลยตัวนี้ อุ้ย หูบักยาวเลย อุ้ย ยาวขี้เหร่เลยตัวนี้ พุ้นน่ะหู อุ้ย ตัวนี้งามแฮง คัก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  เอา มาอีกแล้ว แต้มที่ 10 ลูก ตัวแม่ อุ้ย งาม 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 เอา 10 มาแล้ว มาอีกแล้ว แต้มที่ 11 นี่ ไล่กันเลย ออกซ้อนเลยเมื่อกี้นี่ เหลียวไปเห็นพอดี นึกว่ามันลุกแล้ว มันคือสิบ่ออกอีกแล้ววะ ยังไปกองกันอยู่ขี้ดิน โอ้ย งามแฮง โอ้ เข้าท่าเด้ล่ะ บ่ขี้ร้ายเด้ล่ะ รอดแค่สองตัวเอง อุ้ย แจ๋ว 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 ซ้อนสองเลยดอกนี่ ออกงามอยู่นะ บ่ยืนอยู่ เอา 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 แจ๋ว แจ๋ว อ่ะ โอ้ย 11 แต้ม ตรวจดอกสุดท้าย 11 แต้ม นี่ โอ้ย เป็นย้วยๆ เลย เป็นใหญ่ๆ เลย ตัวหลอดอยู่นี่ โอ้ คัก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  เอา กันในท้องก็ยังฮู้ว่าเบิดหรือบ่เบิดบ่ฮู้ ยังบ่ทันออกอีกอยู่ หนไปหนมาอยู่ เดี๋ยวนอนเดี๋ยวลุกอยู่ อ่ะ จั่งมารอเบิ่งเอา อ่ะ ได้จักแต้ม ค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู กำลังรออยู่ รอลุ้นอยู่ว่าสิรอลุ้นอีกแต้ม พอได้ 11 นะ เพราะแม่นั้นได้ 12 ก็เลยคิดว่ามันจะสูสีกัน แต่ท้องก็ยังย่นๆๆ แหน่อยู่จักหน่อยอยู่ รอเบิ่ง รอติดตาม โอ้ย งามแฮง 11 ตัวว่าซั่น เอา หลังจากนี้ก็เห็นว่าออกหลายก็บัดอยู่เบิ่งบัดเลี้ยงบัดสิรอดครบบ่เท่านั้นล่ะ ก็มาลุ้นทีนึงเด้นี่ ว่ามีหลายแล้ว สิยังเบิดก็บ่แม่นเด้ มันหลายขั้นตอนอยู่เด้เลี้ยงหมู เอา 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 โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตอีกรอบว่าได้จักตัวเฮา อ้าว เบิ่งเอาครับพี่น้อง เริ่มมาอัปเดตครับ เบิ่งเอา คักบ่คัก เบิ่งเอาครับพี่น้อง 14 แต้ม ณ ขณะนี้ น้องยังบ่ออกอยู่ น้องเพิ่นยังบ่ออกอยู่ ที่จริงน้องมันจะออกมานำเด้ หมูนี่บ่คืองัวคือควาย หลังจากคลอดแล้วปุ๊บ ลูก คือเฮาสังเกตว่าลูกมันเบิดได้จั่งใด ลูกมันบ่มีได้จั่งใด บ่มาได้จั่งใด คือขณะตอนนั้นน้องมันจะหลั่งออกมา คือสุดแล้ว คือน้องออกมาน่ะคือเบิดแล้ว นั่นคือเขาว่าเบิดแล้ว บ่มีลูก แต่ว่าหว่างเว็นนี่ก็แปลก น้องออกมาแล้ว เบิดแล้ว น้องมันออกมานำเรียบร้อย ก็นึกว่าเบิดแล้ว ลูกก็ยังลักออกมาอีกตัวสุดท้าย ตัว 12 ตัวแต้ม 12 อ่ะ แต้ม 11 น่ะก็ว่าคัก แต้ม 12 อ่ะที่ออกมาแปลก แม่ที่ออกช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยง ช่วงออกประมาณ 9 โมง เอ้ย ประมาณ 10 โมง แม่น่ะออก 10 โมง แม่น่ะออก 10 โมง ประมาณนั้น นี่ แม่นี่ออกประมาณ 10 โมง 10 โมงกว่า ประมาณออก แต่ออกช้า มันออกดน ใช้เวลาออกทีละโตนี่ใช้เวลานาน แต่ว่าลูกแม่นี่ ลูกแม่นี่นะ ลูกแม่เนี่ย มุกทุกโต งามทุกโตนี่ เห็นบ่ ไอ้แดงๆ ดำๆ แม่นอิหยัง ขออนุญาตไปเบิ่งก่อนเด้อ อ๋อ คราบ อันนี้เพิ่น คราบเมือกเพิ่น มันก็ยังละเช็ดบ่หลอด คราบเลือดคราบหยังเนี่ย อ๋อ ตกใจเด้ นึกว่ายุงมาเจาะเด้ เพราะว่าออกหน้า นี่ๆๆ ออกหน้านี่ หน้าฝนหน้าหยังนี่ ต้องทำใจพี่น้อง คือยุงเยอะๆ แต่ว่าหมูนี่บ่คืองัวคือควายดอก เพราะว่าหนังเขามันหนา น้ำมันเขามันหลาย เจาะๆ ไปก็บ่มีผล แต่ว่าเขาก็กินเลือดได้อยู่ดอก แต่ก็บ่มีผลอิหยังกับหมูนะ จั่งซี้นะ แต่ว่าที่มาเห็นว่างั้นนี่พุ้น อุ้ย แต่ยุงเลยนะ แต่ว่าสิแนมมานึกว่าลูกมันบ่ แนมไกลๆ เนาะ ว่ามันอูดปูดอีดปีดอยู่ อ่ะ บ่เป็นหยัง ก็คือแม่นี่ 12 ตัวนี่ ลูกงาม ลูกมุกดีแฮง เบิ่งลูกเขา กองกันใหญ่ๆ งามงาม งามงามงาม มุกดีแฮง ต่างจากแม่นะ แม่คอกนะ ไปเบิ่งแม่คอกนั่นกัน เนี่ย แม่คอกนี่ ลูกก็สิหลอดๆ แน่ ต้องเข้าใจว่าหลอดเลยล่ะ หลอดๆ หลอดนิดๆ ลูกมันหลอดมาก แต่ว่าก็งามอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตัวใหญ่ก็ใหญ่ ที่มันออกสิถ่ายเบิ่ง ก็บ่ถือว่าขี้ฮ้ายนะ ก็สิมีตัวหลอดตัวคะกันไป ตัวใหญ่อ้วนมุกก็ดีอยู่ สาเหตุคือว่าเป็นหยังคือว่าจั่งซี้บ่ เป็นหยังคือว่าที่มาเว้าๆ นี่ คือเป็นหยังคือว่ามันคือมีตัวหลอด แม่นี่คือหลอด คือบ่งาม บ่ใหญ่คือแม่ เพราะแม่นี่มันลูกดก 14 ตัวนี่บ่น้อยเด้พี่น้อง บึ้มกันอยู่นี่ 14 ตัวนี่ ดูดกันอยู่นี่ ผมก็เลยว่า โอ้โห นี่ก็ยังมีลุ้นอีกเด้อ เพราะว่าน้องมันยังบ่ออก เผลอๆ ลักออกมาอีก แถมอีกเป็น 15 ก็ได้ ไผสิรู้ เพราะว่านี่ยังอยู่ น้ำคร่ำก็ยังไหล ถ้าน้องมันได้นี่ ถ้าน้องออกปุ๊บก็ถือว่าเป็นอันจบ บ่มีแล้วล่ะ คันน้องมันออก คิดว่าเพราะว่าแม่นั่นน้องออก แต่ลูกยังตกมาอยู่ เป็นจั่งว่าได้เป็น 12 แต้ม ของอ้ายเพิ่นออกก่อนหน้านั้น ออกมื้อก่อนเนาะ โอ้ย ออกมื้อวานตี 2 มื้อวานตี 2 เพิ่นได้ 11 แต้ม ลูกงามของเพิ่น มุกของเพิ่นอยู่ ของอ้ายนะ อ้าย ฟาร์มอ้าย ฟาร์มอ้ายที่ไปอยู่ถัดไป ส่วนแม่นี่ก็คือแบบทีแรกนะ ที่เว้ากันไว้กับพ่ออยู่ว่าสิโละ เพราะว่าหยัง ลูกก็ลูกบ่สมบูรณ์ แม่ก็แม่ คือทรงแบบ ทรงจั่งซี้ เบิ่งแหน่ ทรงมัน ผัดไปเล็งตัวนั้นมากกว่า ว่าตัวนั้น ว่าลูกตัวนั้นสิ เอ้ย แม่นั่นสมบูรณ์ดีงามกว่าแม่นี่ แต่ว่าแม่นี่ผัด ลักษณะของมันคือมันได้ช่วงยาว เนี่ย มันช่วงมันยาวแฮง มันยาว มันช่วงยาว บ่แม่นตัวนั้นแม่น่ะมันตัน เบิ่งใส่กันก็รู้เนี่ย เบิ่งแม่นี่ เปรียบใส่กันนี่ แม่นี่ช่วงมันยาวๆ นี่ เบิ่งจากช่วงมันยาวแฮง มันก็เลยท้องดูน้อยๆ เป็นแปแอดแลด มันคือเห็นบ่ ถ่ายให้เบิ่งแรกๆ บ่เป็นตาลูกดก ได้หกแต้ม ได้หกได้เจ็ดแต้มก็ยังดี ถ้าเว้ากัน ผลสุดท้าย นี่มาเบิ่งแม่นี่บัด ผลสุดท้ายแม่นี่เพิ่นสิทรงแบบ เนี่ย ออกๆ สั้นๆ ตันๆ เนี่ย เป็นตันๆ เป็นอวบๆ นะ อันนั้นก็แม่นอวบละ อวบอึมนะ สั้นๆ ตันๆ ก็บ่ยาวคือแม่น่ะ แม่น่ะมันยาว ความแตกต่าง ก็เลยเข้าใจว่าแม่นี่ให้ลูกดี สมบูรณ์ดี หยังดี ก็เข้าใจว่าให้ลูกดกนำนะ ถ้าทีแรกคิดว่าแม่นี่ ลูกก็สิบ่ดกจั่งซี้นะ ก็สิว่าแม่นี่ลูกก็บ่ดก ก็เลยว่า คันบ่นี่สิคัดแม่ของแม่ชุดนั้น คัดแม่ชุดนั้นไว้สักแม่สองแม่ สิคัดไว้เพื่อหยัง เพื่อสิโละแม่นี่ออก คิดในใจ บ่คิดในใจละ ลั่นกันไว้แล้ว พอมันออกลูกมาเท่านั้นล่ะ เกิดความคิดว่า อ๋อ นี่เนี่ย ข้อระวัง ข้อระวังของ นี่ ระวังนะนี่ ระวังนะนี่ บ่เฝ้าบ่ได้เด้อครับพี่น้อง นั่นน่ะ เต็งลูกแล้ว เต็งแล้ว เต็งแล้ว เต็งแล้วนี่ ก็สิมีเต็ง หมู่ก็สิเต็ง ข้อระวังครับ ต้องเฝ้านะ ก็เลยว่า อ๋อ มันเป็นจั่งซี้ เข้าใจแล้วแม่นี่ โอเค ให้ลูกดีอยู่ สาเหตุที่ลูกมันตัวน้อยก็เพราะหยัง คือมันลูกดก มันดก มันก็เลยมีหลอดเกินไป แม่นั่นลูกก็ดกคือกัน แต่ว่าบ่ดกเท่าตัวนี้ ลูกมันเลยแบบ เฮาก็เลยเข้าใจจั่งซั้น มันก็เลยลูกงามอวบกว่ากัน นี่ล่ะข้อดีข้อเสีย บางคนเลี้ยงหมูอยากได้ลูกหลายๆ หลายๆ ก็บ่เป็นผลดีปานใดได้ลูกหลาย นี่ก็บ่ได้บอกว่าดีใจว่ามันลูกหลายเด้ เพราะว่าลูกหลายน่ะมันเฮ็ดให้ลูกมันโตบ่ เวลาขุน มันก็เฮ็ดให้ขุนช้า แต่ว่าก็ได้อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มาเล่ากันว่าบาดนี้ พอมันหย่านมแม่แล้ว ตัวใดกินทัน ตัวใดบ่ทัน มันก็ ตัวใดมันก็สิมีหลอดๆ ลงมาแหน่ เพราะว่ามันหลาย พี้มาวัดกันที่การขุนอาหารบาดนี้ ก็จั่งว่ามันสิมีอาหารเกิดขึ้น ใส่ฮางอยู่เบิดมื้อ อัดเอา อัดเอา ตัวหลอดมันก็สิเร่งกินบาดนี้ เพราะว่ามันเริ่ม เพราะว่าเรื่องการให้อาหารนี่บ่ ตัวหลอดก็สิเร่งมากินหัวอาหาร กินฮำ กินหยังอัดเข้าไป ส่วนมากก็บ่อัดฮำ หัวอาหารเป็นเบอร์ เป็นเบอร์ มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 อันนั้นเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งประจำ ว่าเรื่องหัวอาหารเป็นจั่งใด อาจสิมีเบอร์ 1 เป็นนมเม็ดนมหยัง ไอ้หมู ไอ้หย่านมแม่เป็นนมเม็ด เป็นนมเม็ด ไอ้งวดแรกกระสอบก็จะแพงแน่ หมูแรกเกิด กระสอบก็จะแพง คือเขาเรียกว่าฝึกกินอาหารมันก็เป็นชุดแรก เป็นหัวอาหารที่เขาว่าฝึกหมูกินอาหาร ก็เทใส่ไว้ ช่วงนั้นมันจะกินบ่ทันหลายปานใด เพราะว่าภายในเดือนแรกๆ เนี่ย มันสิบ่ทันกินหลายปานใด เพราะมันยังเพิ่งหย่านมแม่ อาหารมันก็สิค่อยเล็ม ค่อยเก็บ ค่อยกิน ค่อยหัดกิน สิบ่ค่อยเปลืองปานใด อาจจะบ่หลายสอบ เนี่ย ตกมาไอ้เบอร์ 2 เบอร์ 2 นี่บอกเลยว่าเปลือง ราคาก็ถูกลงมาอีก แต่ก็เปลือง กินหลาย หลายสอบ เริ่มเร่งขึ้น เริ่มกินเก่งแล้วบาดนี้ กินอัดเอา อัดเอา สิมาเจออยู่เบอร์ 3 เริ่มอัปเกรดขึ้นมาอีกเบอร์ 3 บาดนี้ เบอร์ 3 นี่คืออัดเร่งเลยบาดเบอร์ 3 เบอร์ 3 ก็จะขึ้นมาเบอร์ หลังจากเบิดชุดไปอีกเป็นเดือนก็จะขึ้นมา เพราะว่าหลังจากเฮานับสตาร์ท อันเดือนนี้บ่นับเด้ ที่มันคลอดนี่บ่นับ เฮาไปนับเอาตอนมันกินหัวอาหาร นั่นคือนับเดือน นับหนึ่งเลยนะ คือหมายความว่า ก็จะเป็น 4 เดือน ก็คือจะมาฮอด คือฮอดเบอร์ 1 นี่คือตอนนั้นน่ะ คือตอนหย่านม นี่ นับเบอร์มัน เฮาก็จะนับเบอร์มันจั่งซี้ หลังจากว่าเบอร์ 2 ก็เดือนที่ 2 เบอร์ 3 ก็เดือนที่ 3 เบอร์ 4 นี่ นี่แหละหนัก ตัวนี้มันจะเป็นผง แพงมาก รู้สึกว่าตอนซื้อมาน่ะ ล่าสุดน่ะ 880 กระสอบเดียวเด้อครับ กระสอบเดียว แต่ 880 บ่ได้จบแค่นั้นนะครับ เบอร์ 4 นี่ เบอร์สุดท้ายนี่ อันนี้คือรอขาย เดือนที่ 4 นี่คือหมายความว่าเร่งและรอขาย ส่วนมากเบอร์ 3 หรือมันเป็นเบอร์ไหนวะ เบอร์ มันมีเบอร์ 5 เอ้ย เบอร์ 4 อยู่ ตัวนี้ต่างหาก หรือจั่งใดเนี่ยจำบ่ได้ เพราะว่าเริ่มเลี้ยงใหม่ยังงง อาจจะเป็นเบอร์ 5 หรือเปล่า หรือจำบ่ได้นะ ตัวรอขาย ต้องมา เดี๋ยวถอยกลับมาใหม่ ผมอาจจะจำผิด อาจจะมีเบอร์อีกเบอร์หนึ่งที่ว่าเร่งมัน เอาเป็นว่าอีกเบอร์สุดท้ายนี่ เบอร์สุดท้ายนะ เบอร์ชะลอขาย เบอร์รอขายนี่ที่ผมบอกเนี่ย ที่ว่า 880 นี่ อันตัวนั้นรอขายนะ มันบ่ได้จบแค่นั้นเด้ คือมันต้องมีอันนี้อีก ฮำข้าวปาย นี่ ตัวนี้เปลืองมาก ฮำข้าวปาย อัดอีก อัดฮำข้าวปาย เทิงฮำเทิงข้าวปาย คิดเบิ่งหมูตั้งหลายนี่ คิดว่ามื้อหนึ่งสิเท่าใด ฮำข้าวปาย ในความรู้สึกผม ผมบอกเลยบ่หลุดมื้อละสองสอบ คันหมูมันเยอะขนาดนี้เด้ เกือบ 20 เทิงแม่พันธุ์นำนะ กินอยู่นี่ แล้วก็เทิงหมูอีกแม่ดำอยู่หั่น จักหน่อยก็คลอดอีกเดือนหน้าแหละแม่ดำอะ นี่มันจะเป็นจั่งซี้ แต่ว่าเดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็จะอัปเดตให้รู้ทุกขั้นตอนเลย ตอนนี้เฮาเห็นแล้วว่า เฮาเห็นแล้วตอนนี้ว่า นี่มันขั้นตอนคลอดมันเป็นจั่งซี้ ออกจั่งซี้ ตั้งแต่เริ่ม ก่อนจะออก ก่อนจะหยัง เดี๋ยวก็คือผมว่าล่ะ จนฮอดมื้อขาย แล้วผมก็จะบ่ฮอดมื้อขายดอก ผมก็สิเฮ็ด EP ผสมพันธุ์หมูอีกอยู่ ผสมพันธุ์ เดี๋ยวผสมเอง เดี๋ยวไปซื้อน้ำเชื้อมา เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนในการผสมพันธุ์ แต่ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าวิธีการคลอดเป็นจั่งใด ก็สิสองแม่นี่ล่ะ สองแม่นี่ล่ะสิเป็นวิชาให้เฮา เป็นครูให้เฮาคือเก่า สองแม่นี่ เอา ก็เลยมีผลสรุปว่าเนี่ย ก็ถือว่าจบไปกับภารกิจหมูออกลูก หมูคลอดลูก ภารกิจ เฮาก็คือจบไปมื้อนี้ แต่เห็นว่าออกหลายจั่งซี้ ก็อย่าเพิ่งดีใจไป ทั้งนี้ทั้งนั้น สิรอดทุกตัวหรือเปล่า สิยังทุกตัวหรือเปล่า ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนเฮาดูแลเอาใจใส่ เบิ่งทันบ่ มีเวลาเบิ่งเขาจั่งใด เพราะว่าหยัง อาจจะมีแม่ทับ แม่อาจจะทับลูก นอนทับ นอนเต็ง หมู่เบียดเต็ง หมู่ทับตาย นั่นละ นั่นละ หรืออาจจะกินนมบ่ทันหมู่ หรือหลอด หรือจ่อย หรือแบบ เดี๋ยวมันก็ตายไปเอง มันบ่ได้ครบทั้งเบิดเด้ เห็นว่า 14 15 ตัวเนี่ย 14 ตัวเนี่ย 12 ตัวเนี่ย ออกเนี่ย สิรอดทั้งเบิดก็บ่แม่น แต่คันแม่มันเลี้ยงดีรอดเบิดก็มี ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งเป็นระยะ เป็นระยะ เกี่ยวกับหมูเฮา EP นี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้ เพราะว่าผมถือว่าครบแล้ว นี่ขอเป็น EP ที่ 2 เด้อ อันนี้เป็น EP 2 คลิปนี้เป็น EP ที่ 2 EP 2 เพราะว่าคัน EP เดียวมันยาวเกินไป ขอเป็น 2 EP อันนี้ก็บ่ได้หวังว่าอิหยังดอก ถ่ายเป็นแนวทาง ถ่ายเป็น เขาเรียกว่าเกร็ด เขาเรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยเนาะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่นอยากจะเลี้ยง ผมก็ส่ำมือใหม่กันละ บ่แม่นว่าเก่งมาแต่ไสดอก แต่ว่าผมลงมือทำแล้ว เพราะฉะนั้น คำว่ามือใหม่นี่ คุณยังกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ คุณกำลังแบบยังคิดอยู่ว่าจะเลี้ยงหรือบ่เลี้ยงดี แต่สำหรับผม มือใหม่ก็จริง แต่ว่าผมลงมือทำแล้ว แล้วก็นี่ล่ะภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือภาพจริงๆ ผลพลอยที่มาเว้าให้ฟังอยู่นี่ก็คือจากประสบการณ์จริง ณ ตอนนี้ก็ถือว่าเรียนรู้ไปนำกัน อันใดมันที่ผมประสบเหตุมา ผมก็มาเล่าอยู่ในคลิปนี้ ทั้งเบิดก็จะเรียนรู้ไปนำกัน ก็จะประมาณนี้ครับ EP นี้ EP หน้าค่อยว่ากันใหม่ อัปเกรดกันใหม่ ว่าในระยะต้นสายปลายทางมันจะไปจบอยู่ตรงไหน จะมีหยังเกิดขึ้นในระยะทางกับหมูชุดนี้ ก็ค่อยมาติดตามกันครับ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้ดูเรื่อยๆ จนถึงมื้อขายเลยก็ว่าได้เนาะ อ้าว EP นี้ก็จะขอพี่ขอน้องเนาะ ช่องใหม่ๆ ผู้ติดตามผมก็แค่ 1,000 กว่าเท่านั้น ก็คือเก่าครับ ขอกำลังใจพี่ กำลังใจน้อง กำลังใจทุกๆคนที่สนใจหรือเห็นคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตาม ฝากคอมเมนต์ ฝากทุกช่องทางเนาะ ขอให้พอได้เป็นแนวทาง หรือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ แชร์ไปคนที่เขาอยากเลี้ยงหมู หรือเขากำลังชั่งน้ำหนัก เบิ่ง EP เบิ่งคลิปนี้ไปนำ เรียนรู้ไปนำผมก็ได้ ถึงขั้นตอนทุกอย่างมันก็อยู่ในคลิปนี้ละ ก็บ่ได้ถ่ายละเอียดขนาดใดจนขนาดก็พอเบิ่งได้อยู่ดอก พอเข้าใจคร่าวๆอยู่ดอก ผมเชื่อเถอะ คนเปิดเบิ่งคนก็จะเข้าใจคร่าวๆเลย ก็บ่มีหยังหลาย EP นี้ก็คงต้องกล่าวว่า ราตรีสวัสดิ์ฝันดีกันทุกคนครับผม พี่น้อง เพราะมันดึกแล้ว มื้ออื่นเช้า หรือช่วงอีกจัก 2-3 มื้ออาจจะมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าไปถึงไสแล้ว มีตัวใดรอด ตัวใดตาย ตัวใดยังเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม EP นี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม